มันขึ้นแล้ว เพราะว่ามื้อคืนมันฮ้อง มันบ่เคยฮ้อง มันก็ฮ้อง นั่นนี่ นี่เขาเฮ็ดจังซั่นแหม เร็วๆ
ไม่อยากถ่ายเพราะว่ามัน
มันอนาจารเหรอ
มันอนาจาร
ไม่ได้อนาจาร ก็เลยเขาก็เรียนแล้วก็จะสอดไอ้ถุงรังไข่ลงไปไว้ในนั้น
เมื่อกี้หมอเขาถ่ายวิดีโอแล้วในท้องอ่ะ
หมอเขาเช็คดูมันมีรังไข่ออกมาไหม หมอเขาเช็คดูว่ารังไข่เขาตกออกมาหรือยังอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็นางเขาก็ไป แต่กี้มันดิ้นบักคัก แต่ซุมื้อนี้มันหยามแล้ว มันก็เลยอันนั้น
ไม่ มันชินแล้ว แต่กี้มันดื้อกว่านี้อีกนี่ ไผสิอยู่เข้าใกล้มันได้
มันชิน มันหยาม หมอเขาก็จะวางรังไข่ลงไปในนั้น
เรากำลังผสมเทียมวัวนะครับผม ขอบคุณทั้ง 80 กว่าท่านนะครับผม ทักทายได้นะครับ วันนี้เราอยู่ที่มหาสารคามนะครับ อยู่อำเภอบรบือนะครับ บ้านดงเค็งนะครับ พิกัดครับ
ไม่ต้อง
ขอบคุณ
มากินน้องงัว
อันคุณหมอ ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจนี่ เดี๋ยวจะขอเบอร์โทรไว้ด้วยครับ ขอบคุณสำหรับ 100 คนนะครับผม ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอา 160 กว่าคนแล้วนะครับ ฟองซัว ฮัลโหล ติ๊กต็อก สวัสดีครับ วันนี้เจ้าของคอกงัวนะครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ What is your name?
François.
เออ ฟองซัวนะครับผม เป็นคนฝรั่งเศสนะครับ ทักทายได้นะครับผม
เป็นตาติดอยู่แม่นบ่หมอ
เป็นตาติดบ่ แก้ม
ฉันพยายาม
200 กว่าคนดู เยอะไหม
ปาดเลิศมาก
ฟองซัว เซโล
เฮ้ย
เออ คุณ
ติ๊กติ๊กต๊อกต๊อก หลับรอกต๊อกแตก
อุ้ย
เดี๋ยว
คุณหมอเสร็จแล้วป่ะครับ เสร็จแล้วนะครับผม
เดี๋ยวมันคาคอนี่ เฮ้ย กระทิง เดี๋ยวให้หมอลอกมาก่อน ให้หมอลอกมาก่อนคุณ เข็ม เข็ม เข็มสลิง นี่มันจะมีหลอดน้ำเสียน้อยๆ อยู่หม่องนี้
ก่อนเรามาเราก็ไปอีกคอกหนึ่งได้แถวเนี่ย
แต่ว่าเหมือนจะลืมใบไว้รถเก๋ง เดี๋ยวกลับไปนำก่อน ลืมที่เอาใบ
เอา มื้อหลังจะเอามาส่งก็ได้ มื้อหลังจะนั่น มันคาเขามันไม่อาม ระวัง ฟ้าวคือดอก เดี๋ยวเขามันก็บ่มี ไปหนู
ไป ไปลูก ไปเสร็จแล้วไป เอาลูกแฝดเด้อบัดนี้
มื้อมาเอ็กซ์ไซส์ก็จะเอามา ให้ก็ได้ นี่บอจะไปเขียนไว้เด้อ มันสิหลงแหม มันจะเขียนมันสิหลงนะ
เสร็จแล้วนะครับ นี่ อันนี้คือลูกของเขานะครับ
สิไปใส่อยู่เนี่ย
นี่แหละบ้านของตูนี่
เอามีอีกป่ะครับ
นี่
แม่มันเนี่ย
หย่อนวันมือมีก็เป็นสิมือว่ามีก็นอนอยู่บ้าน
มือมีก็มีหลาย
ติ๊กติ๊กตอกตอกแล้วมาลอกตอกแตกมาทำเป็นแตกถ่ายลงยูทูบกลัวคนไม่รู้
ปองซัวบ๊ายบายให้หน่อย see you ให้หน่อย ปองซัว
อืม
บ๊ายบายให้หน่อย
บายบายทุกคนบายบาย
เออโอเคเจอกันใหม่นะครับ เสร็จแล้ว จบจบ